ก็ทักทายสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็คลิปเมื่อเช้านี้เราก็ได้ลงชุด สรุปล่างของเราไปเป็นที่เรียบร้อย ชุดเน้นชุดรองของเราก็อยู่ตามนี้ที่เราได้ลงไป ในเมื่อเช้านี้ ทีนี้เราจะมาสร้างความมั่นใจสำหรับชุดนี้ เพื่อจะให้เกิดความมั่นใจขึ้นมาอีกนิดนึง เราก็เลยเอา สูตรเด่นล่างมาเปรียบเทียบกับชุด 4 ตัวของเราที่เราใช้งาน เอามาตอกย้ำสำหรับชุดอีกตัวหนึ่งที่เราลงไปเมื่อเช้าเป็นชุดเด่นของเรา อีกชุดหนึ่งของเรานั้นก็ มาเด่นอยู่ที่ 12 ชุดนี้ แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็จะเป็นชุดนี้นะที่เราลงไปเมื่อเช้านี้ ก็คือเราตัด 3 ออกแล้วก็ตัด 6 ออกที่เป็นเลขติดดับของเรา มันก็จะเหลืออยู่ที่ 12 แล้วก็ 78 ดังนั้นแล้วเราก็จะมาดูไอ้ชุด ระยะยาวของเรากัน ว่า จะเป็นตัวไหนยังไงก็มาดูวิธีการของเรากัน มาดูกันเลยครับ ก็คือชุดนี้ โอเคนะ ก็ เริ่มออกตั้งแต่งวดที่ออก 28 เดี๋ยวผมดูกระดาษก่อน ก็ 28 ก็คือชุดพวกนี้ ไล่มายาวมา จนมาถึงงวดพวกนี้ ก็จะมาดู คำนวณได้ 9012 ตัวที่เข้าก็คือ เลข 2 ก็คือเข้าที่หลัก 10งวดต่อไปได้ที่ 9012 ก็มาออกอยู่ที่ 94 ตัวที่เข้าก็คือ เลข 9 มาเข้าที่หลัก 10 งวดต่อไป 7890 ตัวที่เข้าก็คือเลข 7 มาที่หลักหน่วย งวดนี้ งวดต่อไปได้ 6 7 8 9 ก็มาออกที่ 59 ตัวที่เข้าก็คือ เลข 9 อันนี้ก็มาที่ หลักหน่วยอีก งวดต่อไป ได้อยู่ที่ 0123 ออกที่ 00 ตัวที่เข้าก็คือ เลข 0 ก็เอาเป็น 10 หน่วยไปเลย แล้วก็ งวดต่อไป ก็คือ คำนวณได้ 1 2 3 4 มาออกอยู่ที่ 32 ตัวที่เข้าก็คือเลข 2 เลข 3 อันนี้ก็เข้า 2 ตัว งวดต่อไป ออกที่ 38 ตัวที่เข้าก็คือ เลข 8 มาที่หลักหน่วย งวดต่อไปออกที่ 61 เข้าที่เลข 1 ก็มาที่ หลักหน่วยอีก งวดต่อไปออกที่ 21 อันนี้มาทั้ง 10 ทั้งหน่วยก็คือ 2 ตัว งวดต่อไปออกที่ 51 อันนี้ก็มาที่หลักหน่วยอีกนะ เข้าที่เลข 1 แล้วก็งวดต่อไปออกที่ 23 อันนี้มาทั้ง 10 ทั้งหน่วย ก็ มาที่ 2 และก็ 3 งวดต่อไปออกที่ 51 เข้าที่เลข 1 ส่วนมาก เส้นทางการเดินเราจะทำสีให้ดูว่าเส้นทางการเดินเป็นแบบไหน งวดต่อไปออกที่ 50 ตัวที่เข้าก็คือ เลข 5 อันนี้เปลี่ยนมาเป็นหลัก 10 แล้วนะ แล้วก็งวดต่อไปออกที่ 54 ก็มาเข้าอยู่ที่เลข 4 อันนี้เข้ามาหลักหน่วยเหมือนเดิม แล้วก็ ออกที่ 32 ก็มาที่เลข 2 มาเข้าที่หลักหน่วย แล้วก็ ออกไปที่ 36 ก็มาที่หลักหน่วยอีก แล้วก็ 85 ทีนี้มาที่หลัก 10 ก็คือเลข 8 แล้วก็งวดล่าสุดมาที่หลักหน่วยก็คือ ชุดนี้ ผมคิดว่า ไอ้สูตรชุดนี้ ผมคิดว่า ถ้าเกิดเขาจะมาจริงๆนะ ผมคิดว่าเขาน่าจะมาที่ หลักหน่วย ซึ่งมาสอดคล้องกับ ชุดอีกชุดหนึ่งของเรา เพราะว่าชุดหลักหน่วยของเรานั้นมาเด่นอยู่ที่ 4 5 6 7 8 เป็นสูตรเก่านะที่เข้ามาก็คือ 4 5 6 7 8 ส่วน 6 นั้นก็ติดดับไป ก็มาเด่นอยู่ที่ 78สำหรับชุดนี้ก็คือ ชุดนี้มันทั้ง2สูตรไอ้ชุดหนึ่งมันได้อยู่ที่ 1 2 3 3 ก็ไปติดดับ แล้วก็ 6 7 8 นั้นก็ 6 ก็ไปติดดับ ดังนั้นก็เหลืออยู่ที่ 7 8 7 กับ 8 นั้นมันมาตรงอยู่กันอยู่ที่ ตำแหน่งของหลักหน่วยของเรา ดังนั้นแล้วชุดนี้ผมรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะมั่นใจนะสำหรับชุดนี้มาชนกันอยู่ที่ 78 เราดึง 78 มาให้เด่นไป เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจะมาเปรียบเทียบกับชุดนี้ก็มาชนกันอยู่ที่ 789 ทั้ง 3 ตัว ก็คือมาชนอยู่ที่ 7 8 9 แต่ที่เด่นสุดๆก็คือ 7 และ 8 นะ ก็คือชุดนี้สถิติเขาก็เดินหลักหน่วยมาดีนะ ก็คือชุดนี้ ก็ลองพิจารณาดูว่า ความเป็นไปได้ก็สถิติก็ถือว่าเดินมาดีอ่ะมันเป็นตัวเลขที่ 4 ตัวมาดูวิธีการคำนวณของเราก็ผมจะดูว่าที่ว่าได้งวดนี้ได้อยู่ที่ 7890 หลักการคำนวณนั้นก็ไม่ยากนะก็คือเราใช้หน่วยล่างก็คือเลข6บวกกับ10ข้อ2 2ครั้งก็คือ10ข้อ2ก็คือเลข1ก็คือ2ครั้งแล้วก็บวกด้วย9คงที่ก็จะเป็น6บวก1เป็น7บวก1เป็น8 8บวก9ก็ได้จะเก็บได้เท่ากับ7ก็เดินแต้มไป7 8 9 0ก็จะได้อยู่ตามนี้ ดังนั้นแล้วก็ สถิติก็ถือว่าเดินดี ดังนั้นแล้วก็พิจารณาดูนะสำหรับชุดนี้เป็นชุดเลขเด่นแบบ 4 ตัว เอามาเปรียบเทียบเอามาตัดกับชุดหลักของเรา เพื่อจะหาตัวเด่น แต่ชุดที่ว่าเราสรุปไปผมก็คิดว่าค่อนข้างที่จะมาค่อนข้างที่จะสูงนะสำหรับชุดนี้ เพราะว่าผมเองก็ได้จับชุดที่ผมสรุปไปเนี่ยผมก็ได้จับไปแล้วก็คือ 08 ผมก็จับไว้อยู่นะเพราะว่ายังไงเขาก็มาติดอยู่ที่แต้ม8ของเราก็คือชุดนี้ ผมก็จับไว้ 08 ของเรา แล้วก็1 17 ผมหาไม่ยังไม่ได้หมด 17 หาไม่ได้ แต่ 18 ได้อยู่ใบหนึ่ง ก็คือเนี่ย18 แล้วก็อะไร27 27 ก็ได้1ใบ แล้วก็ 28 ก็ได้1ใบ ก็เอาตามที่เราสรุปนี่แหละ 27 28 แล้วก็ 78 ผมยังไม่ได้นะ ไอ้78 ผมไม่ได้ ผมไปได้ 89 แต่ว่ามันรู้สึกว่ามันจะผิดหลักไปนิดนึงนะ ถ้าเกิดได้ 98 คงจะสวย เพราะว่าไอ้ชุดหลัก10ของเราอะ มันมาไอ้ ที่หลัก10ตำแหน่งของหลัก10ก็คือเลข9เพราะว่าไอ้เลข8ของเรามันมาติดอยู่ที่หลักหน่วย ถ้าเป็นไปได้นะก็ ชุดนี้ถ้าเกิดว่าเป็น 98 จะสวย แต่ว่าผมไปได้ 89 มา ส่วนชุดนี้นะ ชุดนี้ผมจะเป็นเลขบน เพราะว่าผมชอบไอ้ชุดหลักร้อยที่ว่าเป็นเลข 5 แล้วก็เลข 7 ไอ้ส่วนที่ว่าผมชอบชุด 2 ตัวบนนั้น ผมก็ชอบอยู่ประมาณ 6 คู่ชุดนะ เดี๋ยวผมยังไงผมจะสรุปให้ดู เพราะว่าไอ้ชุดบนของเรานั้นก็ยังไม่ได้สรุปเลย เดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ เพราะว่าผมก็จับ ไปตามชุดนี้ เพราะว่า 4 รู้สึกว่า 4 เขาจะเด่นเหลือเกินนะ ผมก็เลยจับ 48 เอาไว้ แต่ไม่มีในนี้นะเพื่อนๆ48 ไม่มี เพราะว่าผมจะลองเอาไปจับไปคัดดู เพราะว่ายังไงเขาก็มาไอชนมาเข้าแต้มของเราอยู่ที่ 48 เพราะว่าผมลองจับมาลองเอาไปจับเป็นคู่ชุดแบบ 3 ตัว รู้สึกว่าชุดนี้จะเข้าแต้มเด่นอยู่นะ 748 เนี่ย เอายังไงก็ เดี๋ยวเราจะมาดูสรุปชุดบนกันอีกทีนึง เพราะว่าจะได้ตัวไหน ชุดนี้ก็ เอาชุดตัวเด่นมาฝากให้กับเพื่อนๆสมาชิกเอาไว้พิจารณา เอาไว้ตัดสินใจดูว่า เป็นยังไงความเป็นไปได้จะมีมากน้อยเพียงใด มันก็เป็นแค่เพียงแนวทางนะเพื่อนๆยังไงก็พิจารณาดูให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจ เพราะว่า โอกาสที่จะถูกมันก็ ขึ้นอยู่ที่ดวง แล้วก็ ดวงของเราว่าดวงเราจะเข้าหรือไม่เข้า เพราะว่าบางที ไออาจารย์ท่านอื่นเขาลงตัวเลขมาไม่กี่ตัว เราไม่ชอบเราก็ยังไม่ถูกเลย เพราะว่ามันอยู่ที่ดวงเราจริงแหละเอายังไงเพื่อนๆก็พิจารณาดู ส่วนชุดแนวทางตัวเลขผมก็ได้จัดมาตามที่ว่า ผมสรุปไปนี่แหละก็ไม่มีนอกเหนือจากนี้หรอกก็เดี๋ยวยังไงชุดบนเดี๋ยวผมจะรีบลงให้กับเพื่อนๆนะเพราะว่าช่วงนี้ก็ หาเวลาว่างๆมาลงให้อยู่เพราะว่าชุดนี้ก็ทำข้อมูลเสร็จก็เพิ่งทำข้อมูลเด่นล่างเสร็จเพื่อจะมาให้เพื่อนๆสมาชิกดูยังไงก็แคปหน้าจอเอาไว้ อ่ะแคปหน้าจอเอาไว้ ก่อน เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันในชุดบนก็แล้วกันส่วนคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ